พี่น้องทั้งหลาย เราจะแห่นาคไปวัดแล้ว ช่วยตั้งขบวนกันให้สวยหน่อย
เอา
เอาทิดหลอดทิดเล้งนางเอ็งนางอิน ลุงทรัพย์ลุงสินป้ารินในรม นางพิมพ์นางพรหมในโทนนางอึง ทิดจุนใจถึงช่วยจัดแถวรำให้สวยหน่อย
ได้เลย
เอาเจ้าแห้วปากห้อย โห่ให้อร่อยสักสามลาสิเจ้าแห้วเอ้ย
นักรำมาตามกำหนด ไวพจน์เชิญมารำฟรี ขอร้องอีกทีมาสิมาสีรำใหม่รำใหม่ แห่นาคไปจากบ้านเรา กลองยาวมาจากที่ไหน นักรำเขามาที่นี่ เอารำเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ จำปีสายหยุดลำดวน สีนวลมาจากบ้านไกล ทองดำแม่รำเก่งกาจ กระโปรงก้นขาด ไอ้หนุ่มชอบใจ นักรำมาตามกำหนด ไวพจน์เชิญมารำฟรี ขอร้องอีกทีมาสิมาสีรำใหม่รำใหม่ บางคนเต้นแบบสตริง เก่งจริงเต้นจนเหงื่อไหล ยายมีเต้นดีที่สุด เต้นจนผ้าหลุดละผัวฉุดเอาไป ทิดอินละทิดมั่นทิดแวว บวชแล้วอย่าเพิ่งไปไหน ขอเชิญกลับไปกินเหล้า ใครอยากจะเมาก็ซื้อเหล้าเอาไป นักรำมาตามกำหนด ไวพจน์เชิญมารำฟรี ขอร้องอีกที มาสิมาสีรำใหม่รำใหม่